คลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมจัด Isuzu Mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Theonyx Navi คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย เป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่ามือเดียวป้ายแดงครับ แล้วก็คันนี้มีกุญแจให้ครบ สอง ดอกนะครับ สีขาวมุกด้วยหายากนะครับ ตัวเบาะเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนัง Coolmax ด้วยปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ คันนี้เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน โลนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เป็น ยี่สิบ ต้นปีนะครับ หน้าจอทัชสกรีนกล้องมองหลังครบๆนะ คันนี้ได้มาเป็นแอร์ออโต้มาพร้อมเกียร์ออโต้ครบๆเลยคันนี้นะครับในส่วนของด้านหลังก็จะมีจอกลางให้แล้วนะครับ โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยครับคันนี้รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะใครสนใจหรือกำลังมองหานะครับโฉมนี้อยู่อยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อปรถครอบครัวนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์นะครับหนึ่งทับหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้นะผมจัด Isuzu Mu-X ที่เพิ่งหลุดจองมานะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสีขาวมุกแบบนี้แล้วเป็นโฉมเนี่ยผมบอกเลยว่าหล่อมากๆนะสำหรับ Isuzu Mu-X โฉมนี้นะเป็นโฉมที่นิยมอีกหนึ่งโฉมที่น่าใช้มากนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Theonyx Navi นะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็น ยี่สิบ ต้นปีนะครับนะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปี ยี่สิบ ปลายปีเป็นอีกโฉมหนึ่งนะคันนี้ก็ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วนะครับกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้นะครับเลขไมล์คันนี้ใช้งานนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน โลนะครับกับราคานะครับผมเปิดให้เลยคันนี้เพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็ประมาณนี้ในเรทฟรีดาวน์นะครับหรือใครมีงบดาวน์นะครับค่างวดก็จะถูกลงนะครับคันนี้รับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอน มีบริการตรวจรถให้นะครับ สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทกลางนะครับมีหนังสือรับรองมีใบเซอร์ออกการันตีให้นะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกัน ห้า ดาวเต็มนะหรือใครอยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนนะเดี๋ยวพามาดูกันนะสำหรับตัวนี้นะครับสีนี้นะบอกเลยว่าเป็นสีที่นิยมนะน่าใช้แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี เรียบร้อยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้วกระจังด้านหน้าเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกเป็นสีโครเมียมนะออกจะเป็นสี rose gold แบบนี้นะสวยมากนะครับโลโก้ Isuzu ครบแล้วตัดกับด้วยสีดำ piano black แบบนี้นะเลขทะเบียนก็จะได้เป็นเลขทะเบียนนี้เลยนะครับหนึ่งแปดสองหนึ่งนะในส่วนของตัวนี้นะครับล้อแม็กเนี่ยจะได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับขนาดล้อแม็กเนี่ยเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับล้อแม็กใหญ่แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางปี ยี่สิบสี่ เป็นยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสี่ ยางใหม่นะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยสปาเรียบร้อยนะรับประกันสวยนะคันนี้นะช่วงลงช่วงล่างเดิมๆนะกระจกข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะครับได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วยในตัวเรียบร้อย ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันคันนี้นะครับมาพร้อมมือเปิดได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะในส่วนของภายในเนี่ยตัวเบาะนะฮะเขาจะได้มาเป็นตัวเบาะหนังนะสีดำนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยและในส่วนของตัวเบาะเนี่ยได้มาเป็นเบาะ Coolmax นะครับเบาะ Coolmax เนี่ยก็ถือว่าจอดตากแดดนะครับไม่ร้อนนะมานั่งในรถเนี่ยเหมือนเหมือนเปิดแอร์ทิ้งไว้เลยเบาะเย็นนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะสำหรับโฉมปี ยี่สิบเนี่ยได้มาเรียบร้อยนะในส่วนของภายในมามาดูกัน นะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับได้มาเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสภาพกริบเลยนะคันนี้เลขไมล์ใช้งานนะอาจจะดูเยอะหน่อยนะครับแต่รับประกันได้ราคาดีแล้วก็รถเนี่ยรถสวยรถเดิมไม่มีช้ำนะเข้าศูนย์ maintenance ทุกหมื่นโลนะรถบริษัทข้อดีนะเขาเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะแล้วก็มีกล้องมองหลังแล้วนะสำหรับตัวนี้นะผมขออนุญาตใส่เกียร์ถอยให้พี่ๆดูนี่กล้องมองหลังเส้นกระยะด้านท้ายมีครบแล้วนะครับด้านนี้ก็จะมี navi ให้ด้วยนะครับตัวแอร์เนี่ย สำหรับตัวท็อปเนี่ยเขาจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลแบบนี้เลขดิจิตอลหรือสามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับนี่อันนี้ก็เปิดเป็นออโต้ได้นะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็มี shift lock นะครับ power outlet จะอยู่ด้านตรงนี้มีรูเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ด้านตรงนี้นะครับเบรกมือเป็นแบบ manual นะด้านนี้ที่วางแก้วน้ำนะครับจะมีให้สองตำแหน่งที่วางพักแขนก็จะได้มาเป็นหนังเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับด้านนี้มาดูกันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับด้านนี้ จะมีรูเสียบ power outlet นะครับด้านในตรงนี้มาให้หนึ่งตำแหน่งนะแล้วก็พวกสำเนาชุดโอนเอกสารเนี่ยจะมีให้ครบเลยคันนี้แล้วก็ภาษีพรบเนี่ยเราต่อให้คันนี้หมด พฤศจิกายนหรือเปล่านะหกแปดนะฮะก็ถือว่ายังไม่หมดนะครับด้านนี้จะมีกระจกมองหลังตัดแสงออโต้เรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้ามาแล้วนะคันนี้ก็ติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้ามาแล้วนะครับหลังคาก็จะเป็นสีเบจแบบนี้ไฟส่องสว่างนะครับกระจกแต่งหน้ามีมาแล้วนะครับตัวนี้ภายในสวยนะครับเดิมๆนะมาพร้อมปุ่ม Push Start นะด้านนี้นะครับก็จะมีสวิตช์ off run นะครับโหมดลงที่ลาดชันนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยเปิดฝากระโปรงจากด้านตรงนี้ได้เลยนะด้านนี้นะครับมาดูการกระจกนะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับมี central lock เรียบร้อยในส่วนของกุญแจนะครับเป็น smart keyless แบบนี้เป็น keyless นะครับแล้วก็มีกุญแจให้ครบสองดอกนะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันนะสำหรับโครงสร้างเนี่ยนะรับประกันโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิม body เดิมๆนะเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะรถสวยเกรด A นะครับคันนี้แล้วก็หัวน็อตเสา B เนี่ยนะครับน็อตเดิมๆเลยไม่มีรอยแกะรอยขยับนะหัวน็อตเสา B เดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับ sealer พวกนี้เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับคันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มนะได้ไปนะครับคันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะแล้วมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเหมือนกันสามหมอนแล้วก็จะมีในส่วนของที่วางพักแขนตรงนี้นะครับจะมีที่วางแก้วน้ำมาให้สองตำแหน่งด้วยนะครับหลังคาตรงนี้ก็จะมี ตัวจอกลางนะสำหรับโฉมเนี้ยเขามีจอกลางถ้าเป็นโฉมใหม่กว่านี้จะไม่มีจอกลางแล้วมีแอร์ตอนหลังให้นะครับมีจอกลางเรียบร้อยด้านหลังตรงนี้ก็จะมีรูเสียบแบบปลั๊กไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็รูเสียบ ยู เอส บี สองตำแหน่งนะมาดูโครงสร้างกันนะโครงสร้างต่อครับนะคันนี้โครงสร้างสวยเกรด A แน่นอนนะเม็ดอาร์คเห็นไหมครับท่านผู้ชมรถสวยเดิมๆนะคันนี้แล้วก็มี rack หลังคาด้านบนให้ด้วยนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานครับนะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงนะครับจะได้ดิสเบรกมาทั้งสี่ล้อแล้ว นะฮะด้านหลังมาดูกันสำหรับตัวไฟท้ายเนี่ยนะครับเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะสำหรับโฉมนี้นะฮะไฟท้าย แอล อี ดี นะฮะไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วก็เสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามมีมาแล้วนะฮะมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะสำหรับโครงสร้างด้านท้ายเป็นไงนี่นะครับให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับโครงสร้างหัวน็อตนะครับสวยใสน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับโครงสร้างฝาท้ายพวกนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่เม็ดอาร์คท่านผู้ชม สำหรับด้านนี้นะฮะนี่ที่เก็บสัมภาระหรือว่าจะเป็นตัวเบาะแถวสามเนี่ยสามารถปรับพับแนวราบได้แบบนี้เลยนะฮะถ้าเทียบกับ Fortuner Fortuner เนี่ยเขาจะแขวนไปด้านข้างตัวนี้จะปรับพับแนวราบนะก็ถือว่าจะใส่ของได้เยอะนะครับแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งตรงนี้นะฮะคันนี้สีขาวมุกสวยนะครับน่าใช้นะครับรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับกุญแจสำรองครบๆสองดอก เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน จบนะมาดูในส่วนของฝั่งนี้กันนะฝั่งนี้นะครับนี่โครงสร้างเป็นไงนะครับโครงสร้างสวยเช่นเดิมครับนะโครงสร้างเกรด A นะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีถอดนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คเห็นไหมท่านผู้ชมผมรีวิวให้พี่ๆมาดูละเอียดเหมือนมาดูรถจริงนะครับคันนี้บอกเลยว่า ใครบอกว่าเลขไมล์หลักหมื่นนะก็เชื่อนะครับพอรถสวยรถไม่ช้ำนะครับรถไม่ช้ำเลยนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมรถสวยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมนะในส่วนของตัวโครงสร้างกันนะหรือใครอยากเข้ามาดูรถจริงนะครับมาทดลองขับกันได้นะที่บริษัทเราเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของพวกตัวเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์นะ ดี ดี ไอ Blue Power ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆเลยบอดี้เดิมนะฮะโครงสร้างเนี่ยไฟนงไฟหน้าเนี่ยครับสภาพสวยกริบนะคานหน้าพวกนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานหม้อน้ำนะครับเดิมแท้ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่มีถอดมานะเพจพวกนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะแผ่นพงแผ่นเพจนะครับคันนี้นะโครงสร้างเดิมแก้มซ้ายแก้มขวานะครับคันนี้ก็ยังสีเดิมนะครับแล้วก็หัวน็อตเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยขันเลยหัวน็อตสวยนะครับแล้วก็ด้านบนแผ่นกันความร้อนไม่มีกรอบไม่มีร่อนหรือตกท้องช้างใดๆนะด้านนี้ก็จะมีในส่วนของหัวน็อตด้านในเหมือนกันนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดรถสวยนะครับคันนี้แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส ครบเครื่องยนต์เนี่ยสภาพสมบูรณ์นะไม่มีควันไหลนะครับหรือว่าน้ำมันน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแน่นอนนะบอกเลยว่าคันนี้เดี๋ยวเราเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก็สภาพกริบแล้วเดี๋ยวล้างขัดเคลือบสีสปาให้อีกหนึ่งรอบนะครับเหมือนกันด้านบนตรงนี้นะก็จะมีสติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบ นะโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะใครที่อยากนัดเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะสำหรับ Isuzu Mu-X คันนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Theonyx Navi ปี สองพันยี่สิบ นะเป็น ยี่สิบ ต้นปี ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน จบ ตลอดอายุสัญญาใครรายได้ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปเนี่ยประมาณเนี้ยมาจัดฟรีดาวน์ได้เลย หรือใครรายได้ไม่ถึงแต่มีงบดาวน์ให้ค่างวดถูกลง ก็สามารถจัดได้นะครับ คันนี้ถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรีบติดต่อหาผมที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะบอกเลยว่าสำหรับโฉมเนี้ยเนี่ยมีแค่สองคันให้เลือกแล้วตอนนี้นะจะมีเป็นสีบรอนซ์อีกคันหนึ่ง สามจุดศูนย์ ตัว Theonyx เหมือนกันนะครับแต่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับปี สองพันสิบเก้า คันนั้นราคาอยู่ เจ็ดหกเก้า คันนี้ราคาดี เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาก่อนที่จะติดจองนะครับสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถครอบครัวสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ